รู้จักบุญราศีคาร์โลอาคูติสไหมคะ
ไม่รู้จักอะค่ะ รู้จักปะ
ใช่ที่เป็นบุญญาราศีที่เป็นเยาวชนเหมือนกับหนูไหมคะ
รู้จักบุญราศีคาร์โลอาคูติสไหมคะ
บุญราศีคาโลเหรอครับไม่รู้จักครับ
รู้จักบุญราศีคาร์โลอาคูติสไหมคะ
ก็รู้จักค่ะ เป็นโปรแกรมเมอร์ทำเว็บไซต์เกี่ยวกับสิบมหาสนิท แล้วก็ใส่รองเท้าไนกี้เหมือนหนูเลยค่ะ
น้องรู้จักบุญราศีคาร์โลอาคูติสไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ เป็นใครเหรอคะ
บุญราศีคาร์โล อาคูติส เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 1991 เป็นชาวอิตาเลียนที่เกิดในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ภายหลังครอบครัวของเขาได้กลับมาอาศัยอยู่ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี คาร์โลเป็นผู้ที่รักและศรัทธาในแม่พระเป็นอย่างมาก รวมถึงมีความศรัทธาต่อศีลมหาสนิท นับตั้งแต่คาร์โลรับศีลมหาสนิทครั้งแรก เขามักใช้เวลาส่วนตัวกับการเฝ้าศีลเป็นเวลานาน และรับศีลอภัยบาปอาทิตย์ละครั้งเป็นประจำ เมื่อเขาอายุ 11 ปี คาร์โลเริ่มศึกษาและรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับอัศจรรย์ของศีลมหาสนิทอย่างจริงจัง นับจากนั้นเป็นต้นมา คาร์โลถูกตรวจพบว่าตนเองเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เมื่อรู้ดังนั้นเขาจึงกล่าวกับครอบครัวว่า ผมขอถวายความเจ็บปวดทรมานนี้แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แด่พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 และแด่พระศาสนาจักร ความเจ็บป่วยของเขาไม่ได้ทำให้ความศรัทธาที่เขามีต่อพระเจ้าและศีลมหาสนิทลดน้อยลง และด้วยพระพรด้านคอมพิวเตอร์ของเขา คาร์โลจึงสร้างเว็บไซต์ Miracoli Eucaristici ที่รวบรวมและเผยแพร่อัศจรรย์ของศีลมหาสนิทจากที่ต่างๆทั่วโลก โดยมีการแปลเป็นภาษาต่างๆถึง 18 ภาษา
สำหรับบุญญาราศีคาร์โล อากูติส พวกเราคงทราบดีนะครับว่า ท่านนักบุญมีความศรัทธาเป็นพิเศษต่อศีลมหาสนิท จากที่ ในบั้นปลายชีวิตของท่าน ท่านพยายามที่จะรวบรวมอัศจรรย์เกี่ยวกับศีลมหาสนิทที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ท่านพยายามที่จะอยากจะเดินทางไปแสวงบุญตามที่ต่างๆ แต่สุดท้ายแม้ท่านจะไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้เนื่องจากสุขภาพของท่าน ท่านก็มีความศรัทธามั่นคงต่อศีลมหาสนิท และได้จัดทำเว็บไซต์ที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับอัศจรรย์ของศีลมหาสนิทบนโลกใบนี้ จริงๆแบบอย่างของท่านน่าจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน โดยเฉพาะบรรดาเด็กๆ บรรดาเยาวชน เพราะตัวท่านเองก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งเหมือนกัน ท่านก็เป็นเยาวชนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีความเชื่อ มีความศรัทธา มีความรักในศีลมหาสนิท จริงๆท่านเองเคยกล่าวไว้บอกว่าการที่เรารับศีลมหาสนิททุกๆวัน ยิ่งทำให้เราคล้ายกับพระเยซูเจ้ามากยิ่งขึ้น อย่างนั้นคุณพ่ออยากจะบอกกับพวกเราโดยเฉพาะบรรดาเด็กๆเยาวชนทุกคนว่า ทุกครั้งที่เรารับศีลมหาสนิทเรารับพระองค์มาประทับอยู่กับเราเราต้องทำให้ชีวิตของเรานั้นเหมือนกับพระองค์คิดเหมือนพระองค์พูดเหมือนพระองค์แล้วก็ทำเหมือนพระองค์นั่นก็คือไม่ว่าเราจะคิดเราจะพูดหรือเราจะทำให้เราทำด้วยความรักเพราะพระเยซูเจ้าทรงรักพวกเราทุกคน
เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ช่วงเวลาในการประกาศข่าวดีของเขานั้นแสนสั้น เขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวในปี 2006 โดยมีอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น เขาสิ้นใจที่มอนซาในเมืองมิลาน และร่างของเขาถูกนำไปฝังที่เมืองอาซีซีตามความต้องการของคาร์โลเอง วันที่ 11 ตุลาคม 2020 14 ปีหลังการจากไปของคาร์โล สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประกาศแต่งตั้งคาร์โลอาคูติสเป็นบุญยราศีที่เมืองอาซีซี ท่ามกลางผู้คนหลายพันคนที่ร่วมฟังประกาศในครั้งนั้น รวมทั้งครอบครัวของเขาด้วย
จริงๆแล้วถ้าพวกเรา สังเกตดีๆเราแต่ละคนก็มีพระพรของพระแตกต่างกันเรามีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันเราอาจจะเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งบางสิ่งบางอย่าง และเช่นเดียวกันเราก็อาจจะไม่เก่งบางสิ่งบางอย่างแต่ตรงกันข้ามเพื่อนรอบๆข้างเราหรือคนที่เรารู้จักเก่งเรื่องนั้นถนัดเรื่องนั้นมีความสามารถพิเศษในเรื่องนั้น จริงๆแล้วพระเป็นเจ้าไม่ได้ประทานพระพรที่แตกต่างกันเพื่อให้เรามาเปรียบเทียบกันแต่ที่พระองค์ประทานพระพรต่างๆที่แตกต่างกันให้แต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกันนั้นก็เพื่อเราทุกคนจะได้ช่วยเหลือกันแล้วก็นำพระพรที่พระให้เหล่านั้นมาแบ่งปันกันมาช่วยเหลือเกื้อกูลมาส่งเสริมซึ่งกันและกันโดยเฉพาะถ้าเราพูดถึงการประกาศข่าวดีการประกาศเรื่องราวของพระเยซูเจ้าการพูดเรื่องราวของพระเยซูเจ้าให้ผู้อื่นได้ฟัง สมัยก่อนเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะต้องมีการบุกน้ำลุยไฟต้องบุกป่าฝ่าดงต้องเดินทางไกลต้องนั่งเรือเป็นเดือนๆต้องขี่ม้าต้องอะไรก็ตาม แต่ปัจจุบันนี้ง่ายมากๆการประกาศข่าวดีการบอกเรื่องราวของพระเยซูเจ้าให้ผู้อื่นฟังนั้นเป็นการง่ายมากๆอย่างเช่นทุกวันนี้เรามีโทรศัพท์มือถือคงปฏิเสธไม่ได้ว่าโทรศัพท์มือถือก็เหมือนกับจะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญชิ้นหนึ่งในชีวิตของเราแต่ละคนอยู่ที่ว่าเราจะใช้เพื่อจุดประสงค์อะไรแต่ถ้าเกิดเรากำลังพูดถึงการประกาศข่าวดีการประกาศเรื่องราวของพระเยซูเจ้าแน่นอนเราสามารถใช้อุปกรณ์เหล่านี้โทรศัพท์มือถือเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ที่พ่อเองก็เชื่อว่าบรรดาเยาวชนบรรดาเด็กๆในสมัยนี้น่าจะมีความถนัดมีความเก่งแล้วก็มีความสามารถด้านนี้มากกว่าคุณสมัยของคุณพ่อเองหรือสมัยของคนรุ่นก่อนๆดังนั้นพวกเราต้องใช้ความสามารถตรงนี้ใช้พระพรพิเศษที่พระประทานให้กับเราตรงนี้ในการที่จะ ส่งต่อบอกต่อเรื่องราวของพระเยซูเจ้าให้ผู้อื่นได้ฟัง อย่างเช่นบุญราศีคาร์โล อาคูติสเนาะท่านก็มีความถนัดมีความสามารถเป็นพิเศษในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่จะบอกว่าท่านเป็นนักบุญในยุคของเราจริงๆท่านเป็นคนธรรมดาท่านเป็นเยาวชนคนหนึ่งแต่ที่สำคัญคือท่านรู้จักใช้พระพรใช้สิ่งที่พระประทานให้กับท่านในการประกาศเรื่องราวความรักของพระในการประกาศความเชื่อความศรัทธาที่ท่านมีต่อพระนั่นเองดังนั้นจุดนี้น่าจะเป็นแบบอย่างที่สำคัญให้กับเราเหมือนกันเยาวชนบางทีเราอาจจะหลงสนุกไปกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ในเวลาเดียวกันอย่าลืมที่จะใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ในการประกาศเรื่องราวของพระบอกต่อเรื่องราวของพระเยซูเจ้าให้ผู้อื่นได้ฟังอาจจะเริ่มต้นจากการแบ่งปันพระวาจาโพสต์พระวาจาสั้นๆหรือสิ่งพระวาจาที่เราประทับใจหรือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้เราอยากจะขอบคุณพระองค์อะไรเราอยากจะภาวนาอะไรกับพระองค์เป็นบทภาวนาสั้นๆไม่แน่ในเวลาเดียวกันในขณะที่เราได้โพสต์ได้ภาวนาได้ส่งต่อข้อความเหล่านี้ในเวลาเดียวกันนั้นอาจจะมีผู้คนที่มีความรู้สึกเดียวกับเรามีความต้องการเดียวกับเราแล้วก็มีเจตนาเดียวกับเราจะได้ร่วมภาวนากับเราด้วยเช่นเดียวกันให้เราไม่ย่อท้อให้เรามีความอดทนแล้วก็ให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ที่จะ ประกาศข่าวดีในรูปแบบต่างๆตามที่พวกเราถนัดนั่นเอง
เยาวชนจำนวนมากมองว่าบุญราศีคาร์โล อาคูติสเป็นแบบอย่างแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ทุกปีจะมีผู้คนหลายพันคนได้มาเยี่ยมหลุมศพของเขาที่เมืองอัสซีซี รวมถึงปีที่ผ่านมาเขายังได้รับเลือกให้เป็นหนึ่ง ใน 13 ผู้อุปถัมภ์วันเยาวชนโลกณกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกส เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางสำนักวาติกันมีประกาศการเตรียมสถาปนาบุญราศีคาร์โล อาคูติสเป็นนักบุญ โดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงตระหนักถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นถึง2 ครั้ง จากการวิงวอนของวัยรุ่นชาวอิตาเลียนผู้นี้ และมีความเป็นไปได้ที่บุญราศีคาร์โล อาคูติสจะได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญในช่วงปีศักดิ์สิทธิ์ในปี 2025 ซึ่งจะทำให้เด็กหนุ่มผู้นี้เป็นนักบุญเด็กที่มีอายุน้อยที่สุดในสหัสวรรษนี้
การเป็นนักบุญของท่านบุญราศีคาร์โล อากูติสเนาะ จริงๆอย่างที่คุณพ่อได้บอกไป ท่านเป็นตัวอย่างให้กับเราจริงๆว่า เราทุกคนก็เป็นนักบุญได้ ต้องบอกอย่างนี้ นักบุญไม่ใช่แค่คนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆโบราณโบราณหรือว่ามีรูปขาวดำหรือว่า เป็นคนที่ยุคสมัยก่อนๆที่เรามานั่งเรียนรู้ชีวิตของท่าน ท่านนักบุญคาร์โล อากูติสก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งที่ ท่านก็มีวัยเด็ก ท่านก็มีความฝัน ท่านก็มีชีวิตของท่าน ท่านก็มีความต้องการความอยากเหมือนกัน แต่ที่สำคัญคือท่านใช้ชีวิตของท่านในการประกาศข่าวดีของพระ โดยเฉพาะความศรัทธาเรื่องศีลมหาสนิทผ่านทางความสามารถพิเศษของท่าน นั่นก็คือคอมพิวเตอร์ นั่นก็คือโปรแกรมการเขียนโปรแกรมต่างๆ เขียนเว็บไซต์ ใครจะไปรู้ว่าทุกวันนี้เรามีนักบุญที่เคยมีเว็บไซต์เป็นของตนเอง เคยเขียนเว็บไซต์บนโลกออนไลน์ เคยใช้คอมพิวเตอร์ในการประกาศข่าวดี นี่แหละน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่คุณพ่อคิดว่าพวกเราทุกคนก็ฉกฉวย ต้องใช้ว่าฉกฉวย ใช้โอกาสเหล่านี้ที่เรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับในการที่จะประกาศเรื่องราวของพระเยซูเจ้าเหมือนที่ท่านบุญญาศรีคาร์โลอาคูติสได้ใช้สิ่งต่างเหล่านี้ เพื่อสรรเสริญพระเพื่อแสดงออกถึงความเชื่อความศรัทธาของท่านเอง รวมไปถึงส่งเสริมความเชื่อความศรัทธาของผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันครับ
การที่ได้เห็นเยาวชนหรือคนร่วมสมัยกับเราก้าวเข้าสู่ความศักดิ์สิทธิ์ในพระศาสนาจักรนั้น ทำให้เราตระหนักว่าพระศาสนาจักรยังคงดำรงอยู่ด้วยความหวัง และเยาวชนก็เป็นดังอนาคตของพระศาสนาจักรที่จะใช้พระพรและเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันด้วยความสร้างสรรค์ เพื่อสร้างความรักและสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกนี้ ตามคำสอนของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างของเราเสมอ